สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เมื่อเขายกป้ายทะเบียนขึ้นอีกครั้งไม่มีใคร รวมทั้งเยาวชนของโรงเรียนเซอร์ไดเคอร์แข่งขันกับเขาได้ หมายเลขสามสิบสาม สามแสนหนึ่งหมื่นเหรียญ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เอาละตกลง ค้อนทุบลงมาจบการประมูลล็อตนี้ หลานเซียนหยูค่อยๆดึงป้ายทะเบียนในมือกลับมา หันหน้าไปมองชายหนุ่มตรงหน้า และพยักหน้าเล็กน้อยราวกับขอบคุณที่เขาไม่สู้กับเขาต่อไป แต่ชายหนุ่มเข้าใจความหมายในสายตาของเขาและใช้เงินเพิ่มอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเหรียญของสหพันธ์ ในเวลานี้ชายหนุ่มรู้สึกเสียใจเล็กน้อย หากหลานเซียนหยูเป็นผู้นำของคนรุ่นใหม่จริงๆ ก็คงไม่ฉลาดเลยที่ทำให้เขาขุ่นเคือง แม้ว่าอาจจะไม่มีสถานที่ที่เราทุกคนพบกัน แต่ก็ไม่จำเป็นอย่างยิ่ง เมื่อนั่งอยู่บนเก้าอี้หลานเซียนหยูก็รู้สึกลำบากใจเล็กน้อย เขามีเหรียญตราสีขาวเพียงไม่กี่สิบอัน หากเขาจ่ายทั้งหมดทันที เขาก็คงจะลังเลเล็กน้อย เขาแอบตัดสินใจในใจว่า เขาจะใช้เหรียญตราระดับสีเหลืองหนึ่งอัน และเหรียญตราระดับสีขาวสิบเอ็ดอัน เพื่อชำระค่าประมูลนี้ ในที่สุดเขาก็ประมูลได้ ซึ่งทำให้เขาโล่งใจ ร่างกายที่ตึงเครียดของตงเฉียนเชียว ก็ค่อยๆอ่อนลงเช่นกัน แต่ในใจของเขามีเศษเสี้ยวของความทรงจำมากมาย เธอกระซิบกับหลานเมืองฉินว่า พี่สาวเหมิงฉิน ข้าปวดหัว ข้าอยากจะกลับไปก่อน เจ้าจะอยู่ที่นี่ต่อไปก็ได้ หลานเมืองฉินผงะพูดขึ้นว่า เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าโกรธผู้ชายคนนั้นหรือไม่ จริงๆแล้วเขาเป็นเพียงข้อแก้ตัว ไม่จำเป็นต้องโกรธ แม้ว่าเธอจะยั่วยุหลานเซียนอยู่เป็นครั้งคราว แต่เธอก็ไม่อยากกำหนดเป้าหมายไปที่เขาจริงๆ ตงเฉียนชิวส่ายหัวและพูดว่าไม่ ข้าแค่รู้สึกไม่สบาย เซียนหยูเฉียนเล่ย ข้าขอตัวไปก่อน หลานเซียนหยูกล่าวว่าถ้าอย่างนั้น ข้าจะไปกับเจ้า ข้าใช้เงินไปเยอะมากมายแล้ว ข้าคงจะไม่อยากได้อะไรอีกแล้ว เฉียนเล่ย เจ้าล่ะ เฉียนเล่ยพูดอย่างกระตือรือร้น ข้าอยากจะลองดูอีกครั้ง เหมิงฉิน ปล่อยให้พวกเขาไปเถอะ เราจะดูมันภายหลัง หลานเหมิงฉิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งมองไปที่ตงเฉียนชิวจากนั้น มองไปที่หลานเซียนหยูและพยักหน้าในที่สุด เอาละหลานเซียนหยู เจ้าดูแลเฉียนชิวด้วย หลานเซียนหยูกรอกตาพูดขึ้นว่า ใครจะดูแลใครกันแน่ ในแง่ของพลังการต่อสู้ที่แท้จริง เขาอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของตงเฉียนชิว ไม่ต้องพูดถึงที่นี่ อยู่ในเมืองซือไหลเคอร์ ซึ่งไม่มีอันตรายใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ตงเฉียนชิวไม่ได้พูดอะไร เขาหันกลับมาแล้วเดินออกไป หลานเซียนหยูมอบเหรียญตาให้กับเฉียนเล่ยที่ต้องจ่ายค่าประมูล ขอให้เขาจ่ายเงินให้เขาและเก็บสิ่งของประมูลไว้ จากนั้นจึงเดินตามตงเฉียนชิวออกไป ถังหยูเก๋อและชายหนุ่มที่เคยประมูลกับหลานเซียนหยูก่อนหน้านี้ไม่ได้จากไป เพียงแต่มองไปที่หลังของพวกเขาชายหนุ่มรีบเริ่มที่จะนั่งลงข้างๆถังหยูเก๋อและพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า เมื่อกี้นั่นใคร อยู่ระดับไหน ทำไมข้าไม่เคยเห็นเขาเลย เขาเป็นนักเรียนใหม่ถังหยูเก๋อพูดเบาๆ เป็นแค่น้องใหม่งั้นเหรอ ชายหนุ่มรู้สึกเขินอายเล็กน้อย เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยกลัวน้องใหม่เล็กน้อย เป็นหัวหน้าทีมที่ทุบข้าในวิดีโอนั้น ถังหยูเก๋อเหลือบมองเขาและพูดเสริม อะไรนะ ชายหนุ่มอุทานด้วยความประหลาดใจ เสียงดังเล็กน้อย แม้แต่ผู้ประมูลที่อยู่ด้านหลังก็ยังได้ยิน ในขณะนี้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปจริงๆ เด็กชายที่ดูเหมือนว่าเขาจะมีเพียงสองวงแหวนเท่านั้น แต่เป็นผู้นำกลุ่มน้องใหม่ เอาชนะทีมปีที่สามที่แข็งแกร่งที่สุดงั้นเหรอ เขาจะไม่ดูถูกร้านเซียนอยู่เพราะเขามีเพียงสองวงแหวนเท่านั้น ในทางตรงกันข้าม มันแปลกจริงๆที่พลังวิญญาณของสองวงแหวน สามารถเข้าเรียนในโรงเรียนซือไหลเคอร์และเป็นอันดับหนึ่งในระดับได้ หากไม่มีอุบัติเหตุใดๆบุคคลดังกล่าว น่าจะสามารถเข้าไปที่ร้านด้านใน ได้อย่างแน่นอนในอนาคต ถ้าสร้างความขุ่นเคืองต่อการดำรงอยู่เช่นนี้ โดยไม่ได้ตั้งใจด้วยศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของเขา ออกจากบ้านประมูลหลานเซียนอยู่ได้ตรงเฉียนเชียว เดินเคียงข้างกันตรงเฉียนเชียว เดินเป็นข้างหน้า โดยก้มหัวและไม่พูด หลานเซียนอยู่มองดูเธอเป็นครั้งคราว แต่เธอเห็นเพียงผมยาวสีน้ำเงินเข้มของเธอเท่านั้น ที่ห้อยลงมาจากด้านหน้า เฉียนชิว เจ้าเป็นอะไรไหม ตงเฉียนชิวส่ายหัวเธอหยุดกระทันหันและหันไปมองหลานเซียนหยู เจ้า เจ้าชื่อหลานเซียนหยูจริงๆงั้นเหรอ อะไรนะ หลานเซียนหยูตกตะลึง ถ้าไม่ใช่หลานเซียนหยู ข้าจะมีชื่อว่าอะไร ตงเฉียนชิวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ถามอีกครั้ง เจ้าไม่ได้แซ่ถังงั้นเหรอ หลานเซียนหยูรู้สึกงุนงง แซ่ของข้าชื่อถังงั้นเหรอ ทำไม ทำไมข้าต้องมีแซ่ว่าถัง ตงเฉียนชิวส่ายหัว เอาละไม่เป็นไร บางทีข้าอาจจะคิดมากเกินไป ไปเถอะ รีบกลับไปซะ ข้าปวดหัวจริงๆ ความทรงจำที่หลั่งไหลเข้ามา ทำให้เลือดของเธอเปลี่ยนไป กระตุ้นแรงกระตุ้นอย่างรุนแรงราวกับ ราวกับว่าทะเลแห่งจิตวิญญาณกำลังจะแยกออกเป็นชิ้นๆ ความเจ็บปวดก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลานเซียนหยูส่งเธอที่ประตูห้องพักตลอดทาง และหลังจากยืนยันกับเธออีกครั้งว่า เธอไม่ต้องการความช่วยเหลือ เขาก็กลับไปที่หอพักของเขา เมื่อเขามาถึงประตูหอพัก เขาก็พบโดยไม่คาดคิดว่า มีคนหนึ่งอยู่ริมถนนด้านนอกประตูหอพักของเขา เมื่อมองอย่างใกล้ชิดแล้ว นั่นก็คือหลิวเฟิงใช่ไหม เจ้าคนบ้าหลิวเฟิง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หลานเซียนหยูก้าวไปข้างหน้าอย่างสงสัย ข้ารอเจ้าอยู่หลิวเฟิงกระโดดขึ้นและมองหลานเซียนหยูด้วยสายตาที่ซับซ้อน หลานเซียนหยูถามอย่างสงสัยว่า รอข้างั้นเหรอ ทำไมเจ้าไม่โทรหาข้าล่ะ การแสดงออกของหลิวเฟิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย และเขาพูดด้วยรอยยิ้มเบี้ยวๆว่า บางทีข้าอาจจะไม่เคยตัดสินใจมาก่อน แต่ตอนนี้ข้าตัดสินใจแล้วเซียนหยู ข้าอยากจะขอให้เจ้าช่วยข้าหน่อย เอาละ เรามาคุยกัน หลานเซียนหยูเปิดประตูหอพัก และนำหลิวเฟิงไปที่ห้องนั่งเล่นของเขา เทแก้วน้ำให้หลิวเฟิงหนึ่งแก้ว เจ้าคนบ้าหลิวเฟิง เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ถ้ามีอะไรที่ข้าช่วยได้ก็บอกมาเลย หลิวเฟิงถอนหายใจเบาๆ ข้าไม่รู้ว่าข้าจะประสบความสำเร็จได้ไหม แต่ข้าก็อยากจะลอง เจ้ารู้ไหมพรสวรรค์ของข้าน่าจะแย่ที่สุดในบรรดานักเรียนทั้งหมดในชั้นเรียนของเรา ในตอนแรกที่ดาวเทียนหลัวข้าอยู่ในชนชั้นเยาวชนพลังสูง และก็เป็นคนที่แย่ที่สุด แม้ว่าเจ้าอ้วนจะไม่แข็งแกร่งในเวลานั้น แต่อย่างน้อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาก็พิเศษเพียงพอ สำหรับข้าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้าก็ถือว่าดีกว่าประเภทโจมตีธรรมดาทั่วไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อาวุธแห่งวิญญาณยุทธการต่อสู้เพียงพอแล้ว และด้วยการทำงานหนักของข้าข้าก็สามารถเป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมได้เช่นกัน แต่ทว่าหลังจากที่มาที่โรงเรียนซือไดเคอร์ ข้าตระหนักได้ว่าช่องว่างกับเจ้านั้นใหญ่แค่ไหน ความแตกต่างไม่ใช่การทำงานหนัก แต่เต็มไปด้วยศักยภาพ วิญญาณยุทธการต่อสู้หอกมังกรขาวของข้านั้นร้าวหลังเจ้ามากในแง่ของศักยภาพ แม้ว่าข้าจะพยายามบีบตัวเองอย่างเต็มที่ และข้าก็มีกระดูกวิญญาณมากกว่าเจ้าหนึ่งชิ้น แต่เจ้าก็ยังดีกว่าข้า มีช่องว่างขนาดใหญ่ เจ้าอ้วนเฉียนเล่ย วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขามีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นเพราะเขามีศักยภาพเพียงพอ ข้าเกือบจะเห็นว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ข้าจะเทียบเคียงกับพวกเจ้าได้ยาก เมื่อถึงเวลานั้น ข้าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมของเจ้าได้อย่างไร ตอนนี้เจ้าอ้วนทำงานหนักกว่าเมื่อก่อนและเจ้าน่าจะมองเห็นมันได้ แม้ว่าเขาจะไม่พูดอะไร แต่ข้าเข้าใจความรู้สึกของเขา เจ้าพยายามอย่างเต็มที่เพื่อนำพวกเราเข้าสู่โรงเรียนซือไรเคอร์ เราทุกคนต้องการทำงานหนักสมกับตัวตนของโรงเรียนซือไรเคอร์ ในที่สุดเจ้าอ้วนก็ค้นพบเส้นทางของตัวเอง ด้วยความพยายามของตัวเอง และการพัฒนาของวิญญาณยุทธการต่อสู้ และข้าก็ทำงานหนักเช่นกัน แต่สิ่งที่ข้าเห็นยังคงสับสน หอกมังกรขาวของข้าไม่สามารถนึกถึงสิ่งใดที่สามารถพัฒนาต่อไปได้จริงๆ หลานเซียนหยูไม่ได้ขัดจังหวะ เพียงแค่ปล่อยให้เขาพูดต่อ เขารู้ว่าหลิวเฟิงกำลังพูดถึงสถานการณ์ที่สมจริงมาก วิญญาณยุทธการต่อสู้หอกมังกรขาวของเขาอ่อนแอที่สุดในชั้นเรียนน้องใหม่ทั้งหมด เขาก็ทำงานหนักจริงๆใช่ แต่ในโรงเรียนซือไดเคอร์จริงๆแล้ว มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำงานหนักเท่านั้น แต่ยังต้องใช้พรสวรรค์แบบสัตว์ประหลาดอีกด้วย นั่นเป็นเหตุผลที่โรงเรียนซือไดเคอร์มีคติประจำโรงเรียนว่า ยอมรับเฉพาะสัตว์ประหลาดเท่านั้น ไม่ใช่คนธรรมดา หลิวเฟิงอาจกล่าวได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในหมู่คนธรรมดา แต่ที่นี่เขาก็อ่อนแอกว่ามาก แต่ทว่าปัญหาความสามารถประเภทนี้ไม่ต้องพูดถึงหลานเซียนหยู เขาเกรงว่าแม้แต่อาจารย์ของโรงเรียนซือไดเคอร์ก็ช่วยไม่ได้ หลานเซียนหยูขมวดคิ้วเล็กน้อย แล้วตอนนี้เจ้ามีแผนอะไร จากความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับหลิวเฟิงเขารู้ว่าหลิวเฟิงไม่ใช่คนที่จะล่าถอยเมื่อเผชิญกับความล้มเหลว ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ยืนหยัดมาจนถึงตอนนี้ หลิวเฟิงตาค้างเล็กน้อย เขาพูดขึ้นว่า ข้าอยากให้เจ้าช่วยข้า ลองช่วยข้าดูนะเซียนหยู ข้าได้เจอกับฮุยฮุยตอนอาหารเย็นเมื่อคืนนี้ ฮุยฮุยงั้นเหรอ เขาออกจากการฝึกฝนแล้วงั้นเหรอ หลานเซียนหยูถามด้วยความประหลาดใจ หลิวเฟิงพยักหน้า เขาได้ออกมาแล้วและเขาบอกกับข้าว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาได้กลายพันธุ์และพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม เป็นเพราะการสนับสนุนสองเท่าที่เจ้ามอบให้เขาในวันนั้น กระตุ้นบางสิ่งที่เป็นต้นฉบับที่สุดอย่างลึกซึ้งในสายเลือดของเขาและการส่งเสริมการหลอมรวมของเลือดที่สืบทอดมาจากพ่อและแม่ของเขาดังนั้น การกลายพันธุ์ที่ไม่เป็นอันตรายจึงปรากฏขึ้น หลานเซียนหยูถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดว่าดีมากข้ากังวลว่าจะทำร้ายเขาวันนั้นข้าทุ่มเทมากจริงๆ หลิวเฟิงส่ายหัว ข้ามาหาเจ้าเพราะข้าต้องการให้เจ้าลองสนับสนุนข้าอีกครั้งเพื่อดูว่าข้าสามารถกลายพันธุ์เหมือนเขาได้หรือไม่ อะไรนะ จากนั้นหลานเซียนหยูจึงเข้าใจจุดประสงค์ของการเดินทางของเหลียวเฟิงที่มาหาเขาในครั้งนี้ เห็นได้ชัดว่าหยวนเอินฮุยฮุยกระตุ้นความรู้สึกเขาอย่างชัดเจน ใช่ หยวนเอินฮุยฮุยแข็งแกร่งที่สุดในชั้นปีที่หนึ่ง แล้วจะมีการกลายพันธุ์ที่ไม่เป็นอันตรายในวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาซึ่งจะขยายช่องว่างระหว่างเขากับคนอื่นๆอย่างไม่ต้องสงสัย หลิวเฟิงซึ่งเดิมมีพรสวรรค์ที่อ่อนแอที่สุดไม่สามารถช่วยได้ทำให้เขาน่าตื่นเต้นหลานเซียนหยูยิ้มอย่างเบี้ยวๆพูดขึ้นว่าแต่เราสามารถลองได้แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผลร่างกายของเจ้าดูเหมือนจะทนไม่ไหวในครั้งที่แล้ว หลิวเฟิงหายใจเข้าลึกๆและพูดด้วยสายตาแน่วแน่ว่าเราจะลองอีกเป็นครั้งที่สองถ้ามันไม่ดีเราจะลองอีกเป็นครั้งที่สามตราบใดที่มันสามารถสร้างแรงกระตุ้นได้เราก็คุ้มที่จะได้ลองเซียนหยูนี่เป็นโอกาสเดียวที่ข้าเห็นตอนนี้โปรดช่วยข้าด้วย หลานเซียนหยูมองไปที่ดวงตาที่แผดเผาของเขาท่าทางที่เสี่ยงทุกอย่างเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นเขาเข้าใจว่าหลิวเฟิงอยู่ภายใต้ความกดดันมากเกินไป ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาอายุเพียงสิบสองปีแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มเด็กที่เป็นที่ชื่นชอบของสวรรค์เขาจะไม่ถูกกดดันได้อย่างไรหลังจากในที่สุดเขาก็ได้เข้าเรียนในสถาบันการศึกษา ในเวทีการต่อสู้ที่ผ่านมาเขาสามารถมีบทบาทเล็กๆน้อยๆได้ซึ่งกระตุ้นเขาเช่นกัน เขาได้รับเหรียญตามากมายพอๆกับคนอื่นๆแม้ว่าทุกคนจะไม่พูดแต่เหลียวเฟิงก็สบายใจในใจจริงๆงั้นเหรอเขาอยากจะแข็งแกร่งขึ้นและอยากเป็นคนที่มีประโยชน์ในทีม หลานเซียนหยูหายใจเข้าลึกๆและพูดว่า ไม่เป็นไรสำหรับข้าที่จะช่วยเจ้าแต่เจ้าต้องเตรียมจิตใจให้พร้อมเพราะความเป็นไปได้ที่จะไม่มีผลกระทบจะเป็นสาเหตุของคนส่วนใหญ่ ข้าไม่ต้องการให้ความคิดของเจ้าปรากฏเพราะเจ้าการแสวงหาความแข็งแกร่งปัญหาในกรณีนี้เจ้าอาจจะหลงทางก็ได้ หลิวเฟิงกล่าวว่า อย่ากังวล แม้ว่ามันจะไม่ได้ผล ข้าก็จะไม่เสียใจ แต่ข้าต้องลอง อาจารย์ยอมรับข้าเป็นศิษย์เพราะข้ามีความแข็งแกร่งพอเหมือนเขา ถ้าถนนสายนี้ไม่ได้ผล ข้าจะคิดวิธีอื่น ข้าใช้ความพยายามมากกว่าพวกเจ้ายิ่งกว่านั้น ตอนนี้ข้าแข็งแกร่งกว่าตอนที่ข้าพยายามครั้งแรกมากเซียนโหย ข้ามีระดับสามสิบแล้ว ดวงตาของหลานเซียนโหยสว่างขึ้น เหลียวเฟิงทะลุระดับสามสิบแล้วงั้นเหรอ นี่ถือได้ว่าเป็นความประหลาดใจที่น่ายินดี เขาไม่ได้คาดหวังว่ามันจะถึงระดับสามสิบเร็วๆนี้ หลังจากมาที่โรงเรียนซือไหลเคอร์ ไม่ใช่แค่เขาเท่านั้นที่ทำงานหนักและได้รับบางสิ่งบางอย่างทุกคนก็ยังเติบโตอย่างรวดเร็วอีกด้วย จะเริ่มเมื่อไหร่หลานเซียนหยูถาม หลิวเฟิงกล่าวว่าตอนนี้ข้าจะกลับไปที่หอพัก แล้วเราไปพบกันที่โลกโต้หลัว แน่นอนว่าเขาไม่ได้บ้าพอที่จะลองมาในโลกแห่งความเป็นจริง นั่นคือความตายที่น่าติดตามอย่างแท้จริง แต่เขาแค่อยากจะแข็งแกร่งขึ้น และเขาไม่มีความคิดที่จะแสวงหาความตาย หลังจากที่หลิวเฟิงจากไปหลานเซียนหยูก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ความรู้สึกถึงวิกฤตของทุกคนแข็งแกร่งมาก โรงเรียนสื่อไหลเคอร์บอกว่ามันเป็นการฝึกฝนอย่างเสรี แต่ในบรรยากาศเช่นนี้ใครจะกล้าหย่อนยานลง มันต้องทำงานให้หนักจริงๆ กระบวนการที่ตามมานั้นช่างโหดร้าย เข้าสู่ในโลกของโต้หลัวซึ่งเป็นสนามฝึกจำลองการต่อสู้ส่วนตัว สนับสนุนย่านเงินครามสีทองและสีเงินเป็นสองเท่า หลิวเฟิงแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ เมื่อพวกเขาลองมันในตอนนั้น ร่างกายของหลิวเฟิงเกือบจะระเบิด เหมือนประทัดที่กำลังจุดไฟ นั่นเกือบจะสร้างเงาให้กับเขาด้วยซ้ำ แต่คราวนี้เขายืนกรานเป็นเวลาสามวินาที ใช่ มันแค่สามวินาทีเท่านั้น ภายใต้แรงผลักดันร่วมกันของย่านเงินครามทั้งสองชนิด ร่างกายของเขาเหมือนบอลลูนที่พองตัวและพองตัวจากนั้นจึงระเบิดสู่ท้องฟ้าที่เปื้อนเลือดพร้อมกัน ไม่ต้องพูดถึงหลิวเฟิง แม้แต่หลานเซียนหยูก็หงุดหงิดเล็กน้อย และทันใดนั้นเขาก็อยากจะเข้าใจสิ่งหนึ่งว่าหลิวเฟิงแข็งแกร่งขึ้น แต่เขาก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ตอนนี้สายเลือดในร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการดูดซับพลังงานชีวิตไปมาก เขาก็แข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆ ดังนั้นการสนับสนุนสองเท่าที่เขามอบให้กับหลิวเฟิง ก็แตกต่างจากเมื่อก่อนเช่นกัน หากเขาใช้สิ่งนี้เพื่อวัดวิญญาณยุทธการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ของเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหยวนเอินฮุยฮุยและตงเฉียนชิวนั้นแข็งแกร่งกว่าหลิวเฟิงมาก ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของหยวนเอินฮุยฮุยและตงเฉียนชิวในเวลานั้น ดูเหมือนว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของตงเฉียนชิวน่าจะสูงกว่าของหยวนเอินฮุยฮุย ท้ายที่สุดแล้วตงเฉียนเจียวใช้เทคนิคการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้โดยตรงด้วยความช่วยเหลือของเขาในขณะที่หยวนเอินหุยหุยก็มีการกลายพันธุ์ของวิญญาณยุทธการต่อสู้ด้วย เนื่องจากการกระตุ้นเมื่อมองเช่นนี้ตงเฉียนชิวน่าจะแข็งแกร่งขึ้น แต่จากมุมมองของประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แท้จริงตงเฉียนชิวนั้นไม่ดีเท่ากับหยวนเอินหุยหุย เหตุผลของเรื่องนี้คืออะไร ในโลกของวิญญาณยุทธการต่อสู้มีสถานที่ลึกลับมากมายเกินไปจริงๆ ความพยายามของเหลียวเฟิงไม่ประสบความสำเร็จอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เขาพิสูจน์ให้เห็นถึงความดื้อรั้นของเขาต่อร้านเซียนโหยด้วยการกระทำของเขาหลังจากความล้มเหลวครั้งหนึ่ง เขาก็ออกมาด้วยใบหน้าซีดเซียว แต่หลังจากฟื้นตัวด้วยระบบโลกของโต้หลัว เขาก็ขอให้เริ่มครั้งที่สองทันที แน่นอนว่าตอนจบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาพองตัวขึ้นและก็ระเบิด เมื่อเห็นหลิวเฟิงระเบิดต่อหน้าเขาครั้งแล้วครั้งเล่า หลานเซียนหยูก็เริ่มเย็นชาเล็กน้อย และใบหน้าของหลิวเฟิงก็ดูน่าเกลียดมากขึ้นเรื่อยๆ โรคโต้หลัวนั้นเจ็บปวดโดยเฉพาะในโรงเรียนซือไดเคอร์ ความเจ็บปวดของทุกคนจะถูกปรับให้สูงกว่าโรคโต้หลัวปกติมาก ทุกครั้งที่เขาระเบิดตัวเองใครๆ ก็จินตนาการถึงความตื่นเต้นที่มันนำมาสู่หลิวเฟิง แต่แม้แต่จะอยู่ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เขาก็ยังยืนการและขอให้หลานเซียนโหยทำต่อไปครั้งแล้วครั้งเล่า จนถึงครั้งที่สิบสองเมื่อหลานเซียนโหยเห็นหลิวเฟิงอีกครั้ง แม้แต่ในโรคโต้หลัวปากของเขาก็ยังไม่สามารถปิดได้อีกต่อไป น้ำลายไหลออกมาจากมุมปากของเขาและกล้ามเนื้อทั้งหมดในร่างกายของเขาก็กระตุก เห็นได้ชัดว่านี่คือขอบเขต ซึ่งจิตวิญญาณของตัวเองไม่สามารถควบคุมปราสาทได้อีกต่อไป
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ